ชาวเน็ตถามบอยปกรณ์ถ่ายให้เหรอเฟย์ฟางแก้วตอบแล้วหลังถูกจับตาสัมพันธ์หลังตกเป็นประเด็นถูกชาวเน็ตจับตาว่าอาจจะมีอะไรในกอไผ่สำหรับความสัมพันธ์ของนักร้องสาวเฟย์พรปวีณ์ นีลสิงห์และพระเอกหนุ่มสุดเกรียนบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์หลังมีชาวเน็ตเปิดประเด็นใหม่ในเพจเจ๊มอยร้อยแปดสงสัยว่าทั้งคู่ไปหัวหินมาด้วยกันใช่หรือไม่ล่าสุดสาวเฟย์ลงภาพภาพหนึ่งที่ทริปทะเลและมีสาวฟางพี่สาวคนสวยมาคอมเมนต์แซวว่าใครถ่ายนะเก่งซึ่งมีชาวเน็ตเข้ามาแซวโยงไปถึงหนุ่มบอยกันรัวๆกระทั่งสาวฟางต้องรีบมาเฉลยข้อสงสัยว่าคนที่ถ่ายรูปให้ก็คือพี่สาวอย่างฟางนั่นเองเพราะเจ้าตัวได้มาคอมเมนต์ตอบพี่สาวว่าชมตัวเองก็ได้หรอพร้อมอีโมจิสงสัยเป็นการเคลียร์ชัดถึงประเด็นภาพถ่ายส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่กุ๊กกิ๊กกันอยู่จริงไหมยังต้องรอลุ้นกันต่อไปขอขอบคุณภาพเฟย์พรปวีบอยปกรณ์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอทคอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ